สวัสดีครับ แดดร่มลมตก ของเที่ยงวันนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวนาหยอด สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพา เพื่อนๆมาชม บรรยากาศ การหยอดข้าวแห้งนะครับตอนนี้ แต่เราไม่ได้ให้ดูวิธีการหยอดนะครับ เพราะว่าคลิปอื่นๆเขาก็ทำหลักการหยอดไว้หมดแล้วครับ อันนี้เรามาให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปครับของท้องทุ่ง ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็มี เมฆครับ สลับเป็นระยะระยะครับตอนนี้ ก็หลังจากวันที่ 15 เข้าสู่ ฤดูฝนเต็มตัวนะครับ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา พี่น้องเราเกษตรกรเองก็เร่ง หว่านข้าว เร่งไถนาปรับพื้นที่เพื่อทำการหยอดครับ ก็ในแปลงนี้ก็จะเป็น แปลงนาหยอดนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ทำการไถ แปรไปแล้วครับตอนนี้ไม่ได้ปั่นหรือคราดครับ ก็จะทำการหยอดเลยครับ ก็เพื่อให้ทันฝนฟ้าครับ ไม่ทราบว่าบ่ายๆเย็นๆก็จะตกลงมาหรือเปล่าครับดูเมฆขึ้นครึ้มไปหมดครับตอนนี้ ท่านผู้ชมดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ ขวัญใจผู้ใช้แรงครับลูกพี่ผมเองครับลูกพี่ ไปแล้วไปแล้วโอ้ อย่างเจ๋วเลย นี่ครับโดยสภาพทั่วไปดินที่ไม่ได้มีการ ปั่นละเอียดนะครับท่านผู้ชมก็จะมองเห็นเป็นก้อนๆอยู่เป็นรอยของการไถยังอยู่เพียงแต่มันมีตัวคราบกลบข้าวก็จะทำให้ ดินมองดูเหมือนกับ ละเอียดหน่อยครับตอนนี้ พอได้ครับตอนนี้ ที่เลือกใช้วิธีนี้นะครับท่านผู้ชมก็ จะทำให้ อัตราการงอกของข้าว จะดีกว่าการปั่นละเอียดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าดินไม่แข็งไม่จับตัวเมื่อเจอฝนตกหนักๆครับตอนนี้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะตกหนักหรือตกเบาครับท่านผู้ชม ครับถ้าตกหนักก็ ไม่กระทบครับแบบนี้กว่าดินจะแข็งจะจับตัวก็ข้าวก็งอกขึ้นหมดแล้ว แต่ถ้าปั้นละเอียด เพราะว่าสภาพดินแบบนี้นะครับ ดินปนเหนียวนะครับตอนนี้ที่เป็นก้อนๆอยู่ ครับถ้าเจอฝนหนักๆก็ จะแข็ง เหมือนกับปูนซีเมนต์เลยท่านผู้ชม จะทำให้ข้าวไม่สามารถที่จะงอกออกมาได้ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะมีโพรงครับเพราะว่า กว่าจะเกาะดินเกาะกันก็ข้าวก็งอกหมดแล้วครับประมาณ7วัน5วัน7วันถ้าดินชื้นๆมันก็ขึ้นหมด ครับตอนนี้ อันนี้ก็ยังมีแดดนะครับคุณผู้ชม เมื่อกี้ก็มีเม็ดฝนลงโปรยปลายครับก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับช่วงนี้ หลายๆพื้นที่ฝั่งนู้นก็เนี่ยรถก็กำลังลงครับเนี่ย อันนั้นปั่นหยอดเลยครับใช้เครื่อง หว่านแบบข้างหน้าเลยครับตอนนั้นเดี๋ยวเราจะไปตามดูกันครับตอนนี้ ครับตอนนี้เราก็จะมาดู เครื่องหว่านอีกชนิดหนึ่งครับตอนนี้ก็จะติดด้านหน้า รถนะครับเมื่อกี้เราดูการติด ด้านท้าย ตอนนี้ก็จะใช้ กลไกของไฮดรอลิกครับ นี่ครับ นี่ครับโหเราต้องหลบครับเราต้องหลบ นี่ โหข้าวกระจายดีครับคุณผู้ชม เม็ดข้าวครับ นี่ก็สามารถ 2 in 1 ครับตัวนี้เครื่อง 2 in 1 เลยครับสามารถที่จะติดโรตารี่ไถ โรตารี่ปั่นตามได้เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับเม็ดข้าวที่ผ่านการ หว่านลงมาครับสม่ำเสมอครับตอนนี้ มาแล้วมาแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราดูใกล้ๆกัน ข้าวฟุ้งเลยครับตอนนี้ เม็ดข้าว ได้ ไม่ใช้ระบบไฮดรอลิก ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2 in 1 นะครับ ก็ใช้งานใน คราวเดียวกันได้เลยครับ หว่านเสร็จก็ปั่นตามได้เลยครับ เมื่อกี้เราดูเครื่องหยอดไปแล้วครับตอนนี้ก็จะ เตรียมดินก่อนแล้วก็ ใช้รถ ลากตามนะครับตอนนี้ก็จะมีระบบเฟือง ขัดท้ายในการทำงานครับแต่ตัวนี้จะใช้ระบบไฮดรอลิกในการปั่นเม็ดข้าวลง นะ ก็ตอนนี้สามารถที่จะหว่านปุ๋ย ได้ด้วยครับเครื่องนี้ เดี๋ยวให้ทำงานเสร็จแล้วเราจะไปดูใกล้ๆกันครับระบบการทำงานของมัน
รวดรวบเลยนะ เอาไปพูดรวบอะเนาะ
ตัวนี้ใช้ระบบ ไฟนะครับท่านผู้ชมใช้มอเตอร์เนี่ยครับท่านผู้ชม ก็มอเตอร์ประมาณมอเตอร์แอร์นะครับเนี่ยก็ใช้จากไฟรถ แทรกเตอร์มาเลยครับตอนนี้ อ๋อ นี่ครับ ก็จะเป็นจานปั่นข้าวครับตอนนี้ ก็ โอ้ตัวข้าวหย่อนลงมา นี่ทำงาน หลักการทำงานง่ายกว่าเครื่องหยอดอีกครับท่านผู้ชมตัวนี้ ก็เม็ดข้าวที่เสมอครับ เยอะดีกว่าคนหว่านครับ ท่านผู้ชม ลดแรงงานได้อย่างมากเลยครับท่านผู้ชมแบบนี้ โอ้โหครับนี่ ครับตัวถัง โอ้โห
ใส่ข้าวได้2 กระสอบ
โอ้ข้าว2 กระสอบ50 กิโลครับ อ๋อ 2 in 1 ครับท่านผู้ชม 2 in 1 โอ้มีชื่อร้านด้วยครับของธงชัยการช่างครับ มีเลขที่สิทธิบัตรด้วยครับ11200ห้ามละเมิดนะครับ เบอร์โทรครับท่านผู้ชม 0812962292 นะครับ เลขที่288หมู่1ตำบลตายา ตำบลทุ่งหลวงอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาจากร้อยเอ็ดนะครับเครื่องนี้ อ๋อนี่ ของเสียวิเขาครับตอนนี้ระบบ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วก็ปั่นกลบเลย เสร็จในคราวเดียวกันครับ ครับท่านผู้ชมก็หว่านก็เสร็จแล้วนะครับ 2-3 เที่ยวแค่นั้นเองครับตอนนี้ก็ เป็นรายการปั่นกลบแล้ว เรียบร้อยท่านผู้ชมก็เสร็จในคราวเดียวกันเลยครับท่านประหยัดแรงงานครับตอนนี้ประหยัดค่าใช้จ่ายครับ ก็พี่น้องคนไหนที่สนใจนำไป ประยุกต์ใช้ก็ได้ครับแต่ตอนนี้เขาจดสิทธิบัตรแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ แต่พี่ไทยเราก็จะเก่ง อยู่แล้วด้านนี้ครับมีหัวคิดอยู่แล้ว ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับ ทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ